คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเครื่องเทศที่คุ้นเคยอย่างขมิ้นถึงได้รับการยกย่องไปทั่วโลก ตั้งแต่ในครัวไปจนถึงห้องทดลองวิทยาศาสตร์ แต่เดี๋ยวก่อน คุณกำลังใช้ขมิ้นอย่างถูกวิธีเพื่อดึงประโยชน์สูงสุดออกมาหรือเปล่า หรือคุณกำลังพลาดความลับของสมบัติสีทองนี้ไปโดยไม่รู้ตัว สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันจะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณ และในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจหัวข้อที่น่าสนใจสุดๆ นั่นคือผงขมิ้นชัน ไม่ใช่แค่เครื่องเทศ แต่เป็นอาวุธลับเพื่อสุขภาพและความงาม อย่าเพิ่งเชื่อโฆษณาที่หวือหวานั่นนะ เราจะเจาะลึกทำความเข้าใจทุกแง่มุม เพื่อให้คุณรู้ว่าผงขมิ้นชันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และจะใช้มันอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร
ลองนึกภาพตามนะ คุณได้ยินใครบางคนบอกว่าผงขมิ้นชันช่วยลดอาการปวดข้อ ทำให้ผิวสว่างขึ้น หรือแม้แต่ช่วยป้องกันโรค คุณตื่นเต้นซื้อมาลอง แต่แล้ว ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คุณพลาดขั้นตอนสำคัญอะไรไปหรือเปล่า อย่ากังวล วันนี้ฉันจะช่วยคุณไขปริศนาทั้งหมด ผงขมิ้นชัน หรือถ้าจะให้แม่นยำกว่านั้น คือสารเคอร์คูมินในขมิ้น เป็นขุมทรัพย์แห่งประโยชน์ที่ได้รับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มานานหลายทศวรรษ มันไม่ใช่แค่ผงสีทองในครัวของคุณ แต่เป็นวิธีธรรมชาติที่ผู้คนนับล้านทั่วโลกใช้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น แต่เพื่อให้ได้ประโยชน์ คุณต้องรู้วิธีปลดล็อกพลังของมัน
ผงขมิ้นชันคืออะไร มันไม่เหมือนขมิ้นทั่วไปที่คุณใช้ทำอาหาร ผงขมิ้นชันผ่านการกลั่นอย่างพิถีพิถันเพื่อกำจัดน้ำมันและเส้นใยส่วนใหญ่ เหลือไว้เพียงปริมาณเคอร์คูมินสูงสุด ซึ่งเป็นหัวใจของทุกประโยชน์ที่ขมิ้นมอบให้ ลองนึกภาพเคอร์คูมินเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ในร่างกายคุณที่ต่อสู้กับการอักเสบ ปกป้องกระเพาะอาหาร หรือแม้แต่ชะลอความชรา แล้วทำไมเราต้องสนใจเคอร์คูมิน เพราะมันคือเหตุผลที่ขมิ้นถูกเรียกว่ายาวิเศษจากธรรมชาติ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าเคอร์คูมินลดการอักเสบได้อย่างทรงพลัง บางครั้งเทียบเท่าหรือดีกว่ายาบางชนิดเลยทีเดียว
แต่ปัญหาคือการกินขมิ้นหรือดื่มผงขมิ้นชันไม่ได้ทำให้คุณได้รับประโยชน์ทันที คุณรู้ไหมว่าร่างกายเราดูดซึมเคอร์คูมินได้ยากถ้าไม่มีคู่หูที่เหมาะสม แล้วจะแก้ไขยังไง ฉันมีเคล็ดลับง่ายๆ มาบอก เพียงแค่ผสมผงขมิ้นชันกับพริกไทยดำนิดหน่อย แค่นิดเดียวก็เพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินได้ถึง สองพัน เท่า ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหม แต่มันเป็นความจริงที่วิทยาศาสตร์ยืนยันตลอดวิดีโอนี้ฉันจะแนะนำคุณทีละขั้นตอนในการใช้ผงขมิ้นชันอย่างถูกต้อง ตั้งแต่ปริมาณ การผสมไปจนถึงข้อควรระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียง
คุณเคยลองใช้ผงขมิ้นชันหรือยัง คุณผสมมันยังไง ดื่มแบบไหน หรืออาจจะใช้ทาหน้าเพื่อความสวยงาม แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้มากเลย และถ้าคุณสงสัยว่าผงขมิ้นชันจะช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้น สวยขึ้นจริงหรือไม่ ตามฉันมาเลย เราจะสำรวจประโยชน์เฉพาะเจาะจง ตั้งแต่การปกป้องกระเพาะอาหาร ทำให้ผิวสว่าง ไปจนถึงสิ่งที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าขมิ้นทำได้
ตอนนี้มาดูหนึ่งในประโยชน์ที่น่าทึ่งที่สุดของผงขมิ้นชันที่คุณอาจเคยได้ยิน แต่ยังไม่เข้าใจชัดเจน นั่นคือความสามารถในการต่อสู้กับการอักเสบ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบในร่างกาย คุณเคยรู้สึกปวดเข่าขณะขึ้นบันได หรือตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกข้อนิ้วมือแข็งขยับยากหรือไม่ ถ้าคุณพยักหน้าเห็นด้วย ส่วนนี้เหมาะสำหรับคุณเลย แต่ถึงคุณยังไม่เจอปัญหาเหล่านี้ ฟังดีๆนะ เพราะความรู้เหล่านี้จะช่วยปกป้องร่างกายคุณก่อนที่มันจะสายเกินไป
มาเริ่มด้วยการสำรวจว่าความสามารถในการต้านการอักเสบของผงขมิ้นชันคืออะไร การอักเสบคือปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายในการต่อสู้กับสิ่งที่เป็นอันตราย เช่น แบคทีเรีย หรือการบาดเจ็บ แต่เมื่อการอักเสบเกิดขึ้นนานเกินไป มันอาจกลายเป็นศัตรูเงียบที่ก่อให้เกิดปัญหาอย่างปวดข้อ อักเสบที่ตับ หรือแม้แต่ทำลายอวัยวะภายใน เคอร์คูมิน สารประกอบสีทองในผงขมิ้นชัน ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งในการควบคุมการอักเสบ ลองนึกภาพเคอร์คูมิน เหมือนนักดับเพลิงที่พุ่งเข้าไปดับไฟแห่งการอักเสบในร่างกายคุณ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาผู้ป่วยโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้ข้อต่อบวมและเจ็บปวด พวกเขาพบว่าเมื่อคนเหล่านี้ใช้เคอร์คูมิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หลายคนรู้สึกปวดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด บางครั้งมีประสิทธิภาพเทียบเท่า หรือดีกว่ายาต้านการอักเสบบางตัว
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะการอักเสบไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของผู้สูงอายุ ถ้าคุณเครียดบ่อย กินอาหารไม่ดีต่อสุขภาพ หรือขยับตัวน้อย ร่างกายคุณอาจกำลังลุกไหม้ด้วยการอักเสบโดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นคือเหตุผลที่ผงขมิ้นชันเป็นวิธีธรรมชาติที่ควรลอง มันไม่เพียงช่วยลดอาการปวดข้อ แต่ยังช่วยเรื่องอื่นๆ เช่น โรคตับอักเสบจากไขมัน ซึ่งพบได้บ่อยขึ้นเพราะอาหารมันๆ นอกจากนี้หากใช้เคอร์คูมินควบคู่กับยาที่แพทย์สั่ง ผลลัพธ์อาจดีขึ้นมาก มันเหมือนมีเพื่อนที่ทรงพลังเคียงข้างทีมแพทย์ที่คุณไว้ใจ
แล้วจะใช้ผงขมิ้นชันให้ได้ผลในการต้านการอักเสบได้อย่างไร ขั้นแรก คุณต้องเลือกให้ถูก ต้องเป็นผงขมิ้นชัน ไม่ใช่ขมิ้นธรรมดาที่ใช้ทำอาหาร ผงขมิ้นชันถูกกำจัดเส้นใยและน้ำมันส่วนใหญ่ออก ทำให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ง่ายขึ้น วิธีง่ายๆ คือผสมผงขมิ้นชันหนึ่งช้อนชากับน้ำอุ่น เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อรสชาติ และอย่าลืมใส่พริกไทยดำนิดหน่อย ทำไมต้องพริกไทยดำ เพราะมันมีสารพิเพอรีนที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีขึ้นมาก คุณสามารถดื่มส่วนผสมนี้ตอนเช้าหรือเย็น แต่เริ่มจากปริมาณน้อยๆ ประมาณครึ่งช้อนชาต่อวัน เพื่อให้ร่างกายปรับตัว ถ้าคุณกำลังใช้ยารักษาข้ออักเสบหรือโรคอื่นๆ อย่าทิ้งยาเพื่อใช้ผงขมิ้นชันเพียงอย่างเดียว คิดว่ามันเป็นผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ และปรึกษาแพทย์เสมอเพื่อความปลอดภัย
คุณมีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อหรือรู้สึกเหนื่อยล้าโดยไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ ฉันอยากรู้มากเลย และถ้าคุณคิดว่าเรื่องต้านการอักเสบนี่ดูซับซ้อนไป อย่ากังวล ฉันจะเปิดเผยประโยชน์อื่นๆของผงขมิ้นชันต่อไป ตั้งแต่การปกป้องกระเพาะอาหารไปจนถึงการบำรุงผิว ทั้งหมดนี้ใช้งานง่ายและเข้ากับชีวิตประจำวัน คุณพร้อมจะสำรวจต่อหรือยัง มาดูกันว่าผงขมิ้นชันจะช่วยอะไรได้บ้างสำหรับกระเพาะอาหารที่มักงอแงของคุณ
คุณเคยรู้สึกว่ากระเพาะอาหารประท้วงหลังจากกินมื้อหนัก หรือมีอาการแสบร้อนหรือปวดหน่วงๆโดยไม่รู้สาเหตุหรือไม่ ถ้าคุณตอบว่าใช่ ผงขมิ้นชันอาจเป็นเพื่อนที่คุณกำลังมองหาเพื่อปลอบประโลมกระเพาะอาหารที่โมโหนั้น แต่อย่าคิดว่าการดื่มผงขมิ้นชันแก้วเดียวจะแก้ทุกอย่างได้ทันที วันนี้เราจะมาค้นหาว่าผงขมิ้นชันช่วยปกป้องกระเพาะอาหารได้อย่างไร โดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวกับแผลในกระเพาะหรือแบคทีเรีย เอช พี ซึ่งเป็นตัวร้ายที่หลายคนคาดไม่ถึง และที่สำคัญกว่านั้น ฉันจะบอกวิธีใช้มันให้ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลจริงในชีวิตประจำวัน
ก่อนอื่นมาดูกันว่าผงขมิ้นชันทำอะไรให้กระเพาะอาหารคุณได้บ้างในร่างกายเรา กระเพาะอาหารเหมือนโรงงานที่ทำงานไม่หยุดยั้ง ย่อยอาหารและเผชิญกับความท้าทายจากอาหารเผ็ดแอลกอฮอล์หรือแม้แต่ความเครียด แต่เมื่อมันถูกโจมตีมากเกินไป เยื่อบุด้านในอาจเสียหายนำไปสู่การอักเสบหรือแย่กว่านั้นคือแผลในกระเพาะ นี่คือจุดที่เคอร์คูมิน ดาวเด่นของผงขมิ้นชัน เข้ามามีบทบาท เคอร์คูมินทำหน้าที่เหมือนโล่ ปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหาร ป้องกันการกัดกร่อนจากกรดหรือแบคทีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าเคอร์คูมินยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย เอช พี ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของแผลในกระเพาะอาหารและยังเชื่อมโยงกับความเสี่ยงมะเร็งกระเพาะอาหาร ลองนึกภาพแบคทีเรีย เอช พี เหมือนผู้รุกราน ตัวจิ๋ว และเคอร์คูมินคือยามที่ช่วยกระเพาะอาหารของคุณขับไล่มัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเคยปวดท้องซ้ำๆ การใช้ผงขมิ้นชันอย่างถูกวิธีอาจช่วยลดความถี่และความรุนแรง ทำให้รู้สึกโล่งใจมากขึ้น
ทำไมคุณควรสนใจการปกป้องกระเพาะอาหารด้วยผงขมิ้นชัน เพราะกระเพาะอาหารที่แข็งแรงไม่ได้แค่ช่วยให้คุณกินอร่อย แต่ยังส่งผลต่อร่างกายทั้งหมด เมื่อกระเพาะอาหารงอน คุณอาจรู้สึกเหนื่อย ท้องอืด หรือนอนไม่หลับ และแบคทีเรีย เอช พี ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มีคนนับล้านทั่วโลกมีมันโดยไม่รู้ตัวจนกว่าอาการจะรุนแรง แทนที่จะพึ่งยาแก้ปวดชั่วคราว ผงขมิ้นชันเป็นวิธีธรรมชาติที่เข้าถึงง่าย ช่วยดูแลกระเพาะอาหารตั้งแต่เนิ่นๆ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือมันไม่เพียงลดการอักเสบ แต่ยังช่วยฟื้นฟู ทำให้กระเพาะอาหารของคุณกลับมาแข็งแรง
แล้วจะใช้ผงขมิ้นชันอย่างชาญฉลาดสำหรับกระเพาะอาหารได้อย่างไร เริ่มจากเลือกผงขมิ้นชันคุณภาพสูง มีสีเหลืองอ่อน ไม่เจือปน สูตรง่ายๆ คือผสมผงขมิ้นชันหนึ่งช้อนชากับน้ำอุ่น สองร้อย มิลลิลิตร เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อรสชาติและช่วยต้านแบคทีเรีย ถ้าอยากได้ผลดีขึ้น ใส่พริกไทยดำนิดหน่อย ดังที่บอกไปแล้ว สารพิเพอรีนในพริกไทยดำช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีขึ้นมาก ดื่มส่วนผสมนี้ก่อนอาหารเช้าประมาณ สิบห้า นาที ขณะที่กระเพาะยังว่างเพื่อให้เคอร์คูมินทำงานกับเยื่อบุกระเพาะได้โดยตรง แต่สำคัญมาก อย่าใช้มากเกินไป หนึ่ง ช้อนชาต่อวันก็พอ และถ้าคุณกำลังใช้ยารักษากระเพาะปรึกษาแพทย์เพื่อใช้ผงขมิ้นชันอย่างปลอดภัย คุณยังสามารถใส่ผงขมิ้นชันในอาหาร เช่น ซุปหรือสมูทตี้ เพื่อรสชาติอร่อยและดีต่อสุขภาพ
คุณเคยปวดท้องหรือย่อยยากหรือไม่ มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลกระเพาะอาหารบ้าง แชร์ในคอมเมนต์ ฉันอยากรู้มากเลย และถ้าคุณคิดว่าผงขมิ้นชันช่วยแค่ข้อต่อและกระเพาะ เตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลย ส่วนต่อไป เราจะค้นพบประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง ผงขมิ้นชันช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น และทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น คุณอยากรู้ไหม ไปต่อกันเลย
คุณเคยรู้สึกหดหู่โดยไม่มีสาเหตุชัดเจนหรือไม่ บางวันทุกอย่างดูหนักหน่วง แม้ว่าคุณจะพยายามยิ้มฝืน คุณรู้สึกแบบนั้น ฉันมีเรื่องน่าตื่นเต้นจะบอก ผงขมิ้นชันไม่ได้ดีแค่กับร่างกาย แต่ยังเป็นเพื่อนที่ช่วยให้จิตใจคุณเบาสบายขึ้น ฟังดูแปลกใช่ไหม เครื่องเทศในครัวจะเกี่ยวอะไรกับอารมณ์ ในส่วนนี้เราจะสำรวจว่าผงขมิ้นชันช่วยพยุงอารมณ์ได้อย่างไร โดยเฉพาะการลดอาการซึมเศร้า และคุณจะนำมันมาใช้ในชีวิตเพื่อรู้สึกสดชื่นทุกวันได้ยังไง
เริ่มจากทำความเข้าใจว่าอะไรทำให้ผงขมิ้นชันเป็นตัวช่วยอารมณ์ตามธรรมชาติ เคอร์คูมิน สารมหัศจรรย์ที่เราพูดถึง ไม่เพียงเก่งในการต้านการอักเสบ แต่ยังส่งผลต่อสมอง นักวิทยาศาสตร์พบว่าเคอร์คูมินช่วยเพิ่มการผลิตเซโรโทนิน และโดพามีนสารสื่อประสาทที่มักเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุข ลองนึกภาพมันเหมือนแสงแดดเล็กๆ ที่ขจัดเมฆหมอกในใจคุณ ตัวอย่างเช่น การศึกษาหนึ่งพบว่าคนที่ใช้เคอร์คูมินควบคู่กับยารักษาซึมเศร้ารู้สึกดีขึ้นชัดเจนเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ใช้ยาเพียงอย่างเดียว นี่ไม่ได้หมายความว่าผงขมิ้นชันจะแทนการรักษาแบบมืออาชีพ แต่มันเหมือนเพื่อนที่คอยช่วย ทำให้วันที่ยากลำบากรู้สึกง่ายขึ้น
ทำไมคุณควรสนใจ เพราะสุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย ในชีวิตที่วุ่นวาย ความกดดันจากงาน ครอบครัว หรือความกังวลเล็กน้อยเล็กน้อย อาจทำให้คุณหมดแรงโดยไม่รู้ตัว ซึมเศร้าไม่ใช่แค่ความเศร้าตลอดเวลา บางครั้งมันเป็นความรู้สึกว่างเปล่า ขาดแรงจูงใจ หรือหาความสุขไม่เจอ แทนที่จะพึ่งกาแฟเพื่อ กระตุ้นหรือเพิกเฉย ผงขมิ้นชันเป็นทางเลือกธรรมชาติที่เพิ่มเข้ามาในกิจวัตรได้ง่ายๆ และเพราะเคอร์คูมินลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับอาการซึมเศร้า มันจึงดูแลทั้งจิตใจและร่างกายพร้อมกัน
แล้วจะใช้ผงขมิ้นชันเพื่อบำรุงอารมณ์ได้อย่างไร วิธีง่ายที่สุดคือเพิ่มมันในกิจวัตรตอนเช้า เพื่อเริ่มวันด้วยพลังบวก ลองทำสมูทตี้ด้วยผงขมิ้นชันครึ่งช้อนชา กล้วยสุกหนึ่งลูก นมอัลมอนด์เล็กน้อย และพริกไทยดำนิดหน่อยเพื่อการดูดซึม ส่วนผสมนี้ไม่เพียงอร่อย แต่ยังให้พลังงานและทำให้คุณรู้สึกสดชื่น ถ้าชอบแบบอุ่น ผสมผงขมิ้นชันกับน้ำอุ่น น้ำผึ้งหนึ่งช้อน และมะนาวนิดหน่อย ดีต่ออารมณ์และการย่อย ต้องอดทนหน่อย เพราะผลของเคอร์คูมินต้องใช้เวลา มักจะเห็นผลใน สองถึงสาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน ถ้าคุณใช้ยารักษาสุขภาพจิต ปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มผงขมิ้นชันเพื่อความปลอดภัย เคล็ดลับเล็กๆ คือ ดื่มผงขมิ้นชันในที่ผ่อนคลาย ฟังเพลงโปรด เพื่อให้เป็นช่วงเวลาแห่งการดูแลตัวเอง
คุณมีวิธีไหนที่ทำให้อารมณ์ดีทุกวัน หรือเคยได้ยินใครพูดถึงการใช้ผงขมิ้นชันแบบนี้ แชร์ความคิดในคอมเมนต์ ฉันอยากรู้มากเลย และถ้าคุณคิดว่าผงขมิ้นชันช่วยแค่ข้อต่อกระเพาะหรืออารมณ์ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความประหลาดใจเพิ่มเติม คุณพร้อมจะเปล่งประกายหรือยัง ไปต่อกันเลย เราเพิ่งเดินทางสำรวจผงขมิ้นชันกันมา จากเครื่องเทศที่คุ้นเคยสู่เพื่อนที่ยอดเยี่ยมเพื่อสุขภาพและความงาม คุณทึ่งไหมที่ช้อนเล็กๆ ทำได้มากขนาดนี้ ก่อนจากกัน มาสรุปกันเพื่อให้คุณนำผงขมิ้นชันมาใช้ในชีวิตได้ง่ายๆ และมีประสิทธิภาพ เริ่มตั้งแต่วันนี้
ผงขมิ้นชันที่มีเคอร์คูมินเป็นพลัง เป็นวิธีธรรมชาติที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทุกวัน มันช่วยลดปวดข้อ ปลอบประโลมกระเพาะ ดูแลอารมณ์ และทำให้ผิวสว่างใส ลองนึกภาพมันเป็นผู้ช่วยสารพัดประโยชน์ ที่เข้ามาอยู่ในเครื่องดื่มตอนเช้าหรืออาหารจานโปรด ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณย่อยยาก หรืออยากมีผิวสวย ผงขมิ้นชันอาจเป็นคำตอบที่คุณยังไม่ได้ลอง ทำไมต้องเริ่มใช้ผงขมิ้นชันตอนนี้ เพราะสุขภาพรอไม่ได้ ชีวิตที่วุ่นวาย ความเครียด และมื้ออาหารเร่งรีบอาจทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยล้า ผงขมิ้นชันเป็นวิธีง่ายๆ และไม่แพงในการดูแลตัวเอง ช่วยให้คุณรู้สึกมีพลังและมั่นใจมากขึ้น มันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ให้ผลใหญ่
เริ่มยังไงดี เลือกผงขมิ้นชันคุณภาพดี สีเหลืองอ่อน มีแหล่งที่มาเชื่อถือได้ ผสมครึ่งช้อนชากับน้ำอุ่น น้ำผึ้ง และพริกไทยดำนิดหน่อย เพื่อเพิ่มการดูดซึม คุณยังสามารถใส่ในสมูทตี้หรือทำมาดหน้าด้วยโยเกิร์ต อย่าใช้มากเกินไป หนึ่งช้อนชาต่อวันก็พอ ถ้าคุณใช้ยาปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัย ทำให้มันเป็นนิสัยเล็กๆ เหมือนของขวัญที่มอบให้ตัวเอง
นี่คือความท้าทาย คุณจะลองใช้ผงขมิ้นชันยังไงหลังจากวิดีโอนี้ เครื่องดื่มขมิ้นตอนเช้า หรือมาดหน้าในวันหยุด แชร์แผนของคุณในคอมเมนต์ ฉันอยากรู้มากเลย ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับใหม่ๆ การกระทำเล็กๆ ของคุณจะช่วยให้คนอื่นได้รู้จักความรู้นี้มากขึ้น จำไว้ว่าการดูแลตัวเองไม่ต้องยุ่งยาก ขั้นตอนเล็กๆ ด้วยผงขมิ้นชันอาจสร้างความแตกต่างใหญ่ ลงมือวันนี้ เพราะคุณสมควรมีสุขภาพดีและเปล่งปลั่ง เจอกันในวิดีโอหน้า และอย่าลืมแชร์เรื่องราวของคุณนะ